สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าประเทศไทยนั้นเคยมีหลายๆคนที่พยายามทำรถยนต์ขึ้นมา ให้เป็นแบบรถยนต์ประจำชาติ หรือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ของตัวเอง ซึ่งก็มีทั้งแบบที่จะทำขายจริงจังกับแบบที่ทำเป็นงานอดิเรก และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์เหล่านั้นกัน ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ห้า รถยนต์โดยฝีมือของคนไทย ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเถอะครับ คันแรกของคลิปนี้เป็นกระบะแบรนด์ไทยที่มีชื่อว่า วี เอ็ม ซี บอกเลยครับว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะครับ เพราะว่าหลายๆ channel YouTube ก็ทำเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงช่องผมด้วยนะครับ เคยทำไว้เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนู่นนะนะ เอาเป็นว่าเรากลับมาทบทวนกันในคลิปนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งเจ้า วี เอ็ม ซี คันนี้เปิดตัวเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับรูปทรงตัวรถที่หลายๆคนอาจจะเกาหัวว่าเอ๊ะมันคล้ายๆกับรุ่นอื่นหรือเปล่านะ มันมีความคล้ายกับค่ายนู้นค่ายนี้ก็ไม่แปลกครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ Isuzu ที เอฟ อาร์ ผสมกับ Nissan Big M ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะลองซื้อนะครับ ทั้งที่ว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยให้มาแบบเบิ่มๆคือลือเลย โดยรหัสเครื่องยนต์นะครับจะเป็น วี เอ็ม สี่ สอง ห้า เอส แอล TR เอส แบบ สี่ สูบ Turbo Charger ขนาด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่ามันทำมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ากระบะส่วนใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีแรงม้าเยอะขนาดนี้หรอกครับ ตรงนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาจากอิตาลีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการเร่งที่ดีๆ อัตราการเผาไหม้ที่ดีมากๆ ควันดำไม่มีและที่ดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเรื่องของราคาครับ ที่เปิดตัวมาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเทียบกับกระบะในยุคเดียวกันนะครับ ก็ถูกกว่าเกือบๆ หนึ่งแสน บาทเลยนะ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าจะไปได้ดีใช่ไหมครับ แต่กลับกันครับ มันไม่ได้เป็นรถที่ขายดี คนไทยไม่ได้สนใจรถรุ่นนี้ และก็มองว่ามันคือของแปลกในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาการออกแบบตัวรถที่ดูใหญ่โอ่อ่าเกินไป หรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีซับซ้อนเกินไป ทำให้หลายๆคนไม่ไว้ใจกับรถรุ่นนี้ หรือด้วยเหตุผลอื่นๆอีกมากมายที่เราก็ไม่ทราบนะครับ ทำให้เจ้า วี เอ็ม ซี คันนี้หายไปหลังจากการเปิดตัวเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าในวันนั้น วี เอ็ม ซี ประสบความสำเร็จกว่านี้ ปัจจุบันเราอาจจะได้เห็น วี เอ็ม ซี รุ่นอื่นๆอีกมากมายก็เป็นได้ คันที่สองของคลิปนี้จะเรียกเป็นคันก็ยังไงอยู่ ขอเรียกเป็นแบรนด์เลยละกันนะครับ และนี่คือ TR หรือว่าไทยรุ่งนั่นเองนะครับ โดยชื่อของไทยรุ่งเนี่ยผมคุ้นเคยมันนานมากดีครับ คืออยู่กับคนไทยมานานสุดๆไปเลย แต่ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะอยู่มันนานขนาดนี้ครับจากที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับ ก็ตกใจเหมือนกันที่บริษัทไทยรุ่งก่อตั้งเมื่อพศส สองห้าหนึ่งศูนย์ ครับ ตอนนี้พศสองห้าหกหก ก็ประมาณ ห้าสิบหก ปีที่แล้วครับผม โดยคุณวิเชียรเผอิญโชคนะครับ หรือในห้างวิเชียรในตอนนั้นนั่นเอง โดยทางไทยรุ่งเนี่ยก็ทำหลักๆอยู่ที่เรื่องของการออกแบบชิ้นส่วนให้กับรถของ Isuzu นะครับซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นรถบรรทุกในตอนนั้นด้วยนะครับ คือเป็นการขยายพื้นที่ต่างๆให้ใช้สอยได้มากขึ้นในตัวรถ ซึ่งการทำอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำมานานๆอยู่นะ ต้นต้นยุค สองพัน เนี่ยก็ยังมีไทยรุ่งรุ่นดังๆอยู่เยอะนะครับ โดยนำกระบะ ดีแม็ก มามั่ง กระบะ ฟอนเทียนะครับของนิสสันหรือว่าวีโก้อะไรอย่างเงี้ย เอามาทำเป็นไทยรุ่งนะครับ ความรู้สึกมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ เอส ยู วี ในปัจจุบันนี้แหละแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยรถ เอส ยู วี ก็มีแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ตีตลาดกันหนักมากอะอย่างพวกแบบ Toyota Sport Rider หรือว่า Mitsubishi G-Wagon อะไรแนวๆนี้แหละครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการเข้ามาของ เอส ยู วี นะครับ หลายๆคนก็เริ่มเปลี่ยนทางเลือกนะครับ จากเดิมเนี่ยอยากได้รถแนวนี้ก็ต้องแบบ ที เอฟ อาร์ ไทยรุ่ง หรือว่าอย่าง เอ่อ Dragon Eye ไทยรุ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เปลี่ยนมาซื้อ เอส ยู วี ไปเลย อย่างพวกแบบ Fortuner อ่า อย่างพวก Sport Rider หรือว่าในยุคหลังๆเลยก็ Mu เซเว่น อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งตรงนี้แหละครับ ก็เลยทำให้ไทยรุ่งเองก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะสังเกตนะครับว่าทางไทยรุ่งเองก็จะเน้นไปกับรถที่มีหน้าตาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร บ้างก็ว่าเหมือนรถหุ่นยนต์ บ้างก็ว่าเหมือนรถทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อของมันก็คือไทยรุ่ง Transformer นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมี Transformer ทู แล้วนะครับ หน้าตาก็จะดุดันอย่างที่เห็นนี่เลย คือมันก็สวยงามตามท้องเรื่องดีเหมือนกันนะ โดยปัจจุบันนี้ทางไทยรุ่งก็ดูเหมือนว่าจะทำตลาดเกี่ยวกับรถแนวนี้ซะมากกว่า เป็นแบบทางเลือกให้กับหลายๆคนได้เลือกซื้อกัน ไม่ได้เป็นตลาดหลัก แต่ก็เป็นตลาดรองให้สำหรับคนที่อยากได้รถเท่ๆ โดยที่ไม่ต้องแต่ง ซึ่งตัวผมเองก็ถือว่าโอเคอยู่นะกับราคาที่เขาตั้งไว้ แม้ว่าพื้นฐานของตัวรถอาจจะเป็น Toyota Revo ที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันก็ดีครับ เวลา service เวลาอะไรมันก็ง่ายตามไปด้วย ถ้าคิดในแง่ดีมันก็ดีนะ คันที่สามเป็นรถสปอร์ตในตำนานของไทยเลยนะครับ คันนี้มีชื่อว่า attham sport หรือว่า แอ๊ดทำ sport นั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า แอ๊ดทำ นะ ตามความหมายเลยครับ เอ่อ เจ้าของชื่อแอดนะครับ แล้วก็ทำรถสปอร์ตคันนี้ขึ้นมา แถมไม่ได้ทำเล่นๆเป็นงานอดิเรกนะครับ คือทำขายจริงๆเลยนั่นแหละ โดยช่วงที่มันถูกจำหน่ายเนี่ย ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิด attham sport เนี่ยจะมีประมาณ สาม รุ่นนะครับ หน้าตาก็จะแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่จะนำต้นแบบมาจากรถสปอร์ตแบรนด์ดังอย่าง Lotus หรือ Ferrari โดยบอดี้ตัวรถของ attham sport นะครับ จะเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเลยส่วนโครงรถเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากยี่ห้อไหน แต่เพลทตัวรถส่วนใหญ่จะมาจากแบรนด์เลโนนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของ attham Sport ส่วนใหญ่จะมาจาก Subaru Impreza นะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มีเทอร์โบด้วย แต่เขาบอกบางรุ่นเนี่ยก็ไม่มีเทอร์โบนะ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลมันเก่ามากแล้ว ช่วงล่างของ attham Sport คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Subaru Impreza บวกกับ Honda Accord เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานอย่างไม่ลงตัวสุดๆไปเลย และทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนะครับเขาใช้อะไหล่มือสองจากเซียงกงเพียวๆเลย และถึงแม้มันจะดูเหมือนรถประดิษฐ์ประดอยสักแค่ไหน แต่มันสามารถจดทะเบียน สามารถต่อภาษี หรือสามารถเข้าขนส่งได้แบบถูกกฎหมายตำรวจไม่จับขนส่งไม่ยุ่ง เรียกว่ามันคือรถถูกกฎหมายคันหนึ่งเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามันน่าสนใจมากนะ เพราะว่ารถ kit car ในสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะจดทะเบียนไม่ได้ครับ สุดท้ายนี้คือราคาจำหน่ายในช่วงเวลานั้นนะครับ เห็นว่าอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทนะ กับรถสปอร์ตมือหนึ่งที่ใช้อะไหล่มือสองในการประกอบเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากกับราคานี้ครับ วงเล็บถ้าคุณเป็นคนรวยจัดๆที่มีเงินเหลือเฟืออยู่แล้วนะ คันที่สี่ก็ยังอยู่กับรถสปอร์ตเหมือนกันครับ และนี่คือสปอร์ตไทยทำหนึ่งคันเลยที่ผมมองว่ามันสวยมากๆนะครับ ชื่อของมันคือ icarus นั่นเอง โดยชื่อนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะได้จากตัวรถที่สามารถเปิดประตูได้แบบมีปีกนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงเรียกว่าประตูปีกนกอะนะ ซึ่งตามตำนานของกรีกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ icarus ทำปีกเป็นเทียนไขขึ้นมานะครับ แล้วก็บินขึ้นฟ้าไปใกล้ดวงอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ตกลงมานะครับ แล้วก็ตายนะ เอาเป็นว่าไปหาอ่านเอาเองแล้วกันจะได้เนื้อมากกว่านี้นะครับ ผม spoil อะไรไม่ค่อยเก่งจริงๆ ซึ่งตัวรถของ icarus คันนี้นะครับแม้ชื่อจะไม่ค่อยเป็นมงคลสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตานะครับ โอ้โห มันจ้าบจริงๆนะ ผมว่ามันสวยกว่า attham Sport นะในสายตาของผมนะครับ โดยตัวถังรถเนี่ยทำจากไฟเบอร์นะครับ โครงและช่วงล่างเนี่ยจะเป็น space frame ส่วนเครื่องยนต์จะเป็น สามพันสามร้อย ซีซี สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ตัวรถเนี่ยสามารถนั่งได้ สอง คนนะครับ เรียกว่าสปอร์ตจัดๆไปเลย โดยเจ้า icarus คันนี้เผยโฉมให้คนไทยได้เห็นประมาณช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และใช้เวลาสร้างตัวรถถึง หก ปีนะครับ เรียกว่าเขาสร้างเจ้า icarus คันนี้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เลยแหละ ซึ่งมันก็น่าเหลือเชื่อนะ เพราะว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันดูล้ำยุคไปหมดเลย แต่ที่น่าเสียดายที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการจดทะเบียนนะ เห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยจดทะเบียนไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านขนส่ง ด้วยเหตุใดก็ไม่รู้แหละ แต่เท่าที่ผมเดาเนี่ยคิดว่า attham Sport เขาใช้เป็นโครงจากรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะครับ เอามาทำแล้วก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานจากรุ่นอื่นละกัน ส่วนเจ้า icarus คันนี้เนี่ยจะเริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มจากการทำโครงเองสร้างเองทั้งหมดเลย มันก็เลยอาจจะทำให้เอ่อเรื่องของการจดทะเบียนเนี่ยมันไม่ผ่าน อันนี้ผมเดานะ ไม่แน่ใจใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ เห็นว่าจดทะเบียนไม่ได้แต่เขาก็ขายนะครับ ด้วยราคาที่ค่อนข้างเข้มข้นนะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ลองคิดดูสิครับว่าในปัจจุบันนี้ icarus คันนี้จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และก็มาถึงคันสุดท้ายคันที่ ห้า ของคลิปนี้นะครับ และนี่คือรถสปอร์ต Raiwa ที่ออกแบบโดยคนไทย โดยเจ้าของรถนั่นก็คือคุณทัศนัย raiwa หรือว่าป๋าแมนนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าคนที่ชื่นชอบเรื่องรถเนี่ยน่าจะเคยดูช่องป๋าแมนแน่ๆนะ โดยเขาใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่า luxman thailand ซึ่งขั้นตอนการกำเนิดรถสปอร์ต Raiwa คันนี้ป๋าแมนเนี่ยเขาก็ทำลงช่องเอาไว้นะครับในช่อง luxman thailand นั่นแหละคือลอง search หาดูกันได้นะ เขียนแค่รถสปอร์ต Raiwa หรือเขียน Raiwa เฉยๆเนี่ยก็ขึ้นแล้วนะครับ โดยขั้นตอนการออกแบบหรือขั้นตอนการเริ่มคิดรถสปอร์ต Raiwa คันนี้เนี่ยก็มีระบุเอาไว้หมดในคลิปเลยนะครับ ไปหาดูกันได้ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมขอ spoil คร่าวๆแล้วกันนะครับ โดยรถสปอร์ต Raiwa คันนี้นะครับมีพื้นฐานจาก Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะ เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่เป็นรถสปอร์ตในยุค เก้าสิบ นะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ชอบรถน่าจะรู้จักนะ เป็นหนึ่งใน เจ ดี เอ็ม ที่ราคาสูงมากในยุคนี้นะครับ ซึ่งตัวโครงเนี่ยเริ่มมาจาก เอ็น เอส เอ็กซ์ เนี่ยแหละครับ แล้วก็มีการหล่อไฟเบอร์กลาสขึ้นมานะครับ โดยดีไซน์การออกแบบทั้งหมดของ Raiwa เนี่ยก็มาจากป๋าแมนทัศนัย raiwa นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าผมพูดแค่นี้ละกันนะ ไปหาดูกันได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ตรง description ก็ได้นะครับ เผื่อใครที่สนใจเข้าไปดูเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับที่ออกแบบโดยคนไทยสร้างโดยคนไทยแต่ผมยังไม่ได้พูดถึง อย่างพวกรถพลังงาน อี วี ทั้งหลาย หรือว่ารถหุ้มเกราะชัยเสรีเอง ก็เป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยสร้างโดยคนไทยเหมือนกัน เอาเป็นว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีภาค สอง หรืออาจจะแยกย่อยเป็นรถพลังงานไฟฟ้ารถพลังงาน อี วี ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจหัวข้อเหล่านี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลย ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ